ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คืออากาศดีแหละ ก็เลยมานั่งไลฟ์ข้างนอกซะหน่อย พอมันว่างเราก็อยากกลับมาที่บ้าน อยากกลับมาหาครอบครัวอะไรเงี้ย มาชาร์จแบตให้กับตัวเอง แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเรื่องเศร้าในชีวิต ไม่ได้มีแบบนั้น แต่ก็คืออาจจะเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ เวลาอยู่คอนโดอ่ะ ทุกคนเป็นไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันไหม อยู่คอนโดคนเดียวมันก็เหงาอ่ะ เราก็อยากกลับมาหาครอบครัวอะไรเงี้ยเนาะ ฝากความคิด ฝากความเป็นห่วงถึงแม่พรด้วย โอ้ยขอบคุณค่ะ แม่พรเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาค่ะทุกคน คือแม่เบญเอง อาทิตย์ที่แล้วเบญเพิ่งบิน อาทิตย์ก่อนเพิ่งบินกลับมา ตอนนั้นมามางานที่เชียงใหม่ แล้วบวกแบบพอดีเลยที่แม่ดันเข้าโรงพยาบาล ก็เลยได้มีโอกาสแบบ เออ ได้มาเฝ้าเขาด้วย แล้วก็มาทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็อาการดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็อาทิตย์นี้ว่างก็เลยเอออะบินมาหาเขาหน่อย อือฮึ คือแม่เป็นเป็นความดันกับเบาหวานค่ะ และล่าสุดเหมือนแบบเหมือนความดันขึ้นสูง เขาก็เลยหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมารอบนี้เหมือนคุณรอบนี้คุณหมอเขาก็เหมือนให้ ควบคุมอาหารการกินแล้วก็ลด หวานลดมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอกลับมารอบนี้เบญก็ ทำอาหารให้เขา พยายามแบบกลับมาแบบเพราะแม่เป็นคนดื้อทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคือแม่ชอบดื้ออ่ะคือเขาแบบก็อยากจะกินน่ะอยากจะกินแล้วชอบกินน้ำหวานน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกอย่างที่คุณหมอห้ามก็คือกิน แล้วดื้อชอบแอบกินเหมือนเด็กอ่ะแม่เบญอ่ะเป็นเหมือนเด็กเลยเวลาแบบอยู่กับเบญนะไม่กินไม่กินพอเบญเดินออกจากห้องสองเก้าแอบกินเลยค่ะเอาขนมเอาขนมซ่อนไว้ในแบบหลังหมอนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กน้อยอ่ะคือเราก็ไม่ได้อยาก ห้ามเขาเยอะ แต่ก็ คือคุณหมอห้ามไงมันต้องลดช่วงนี้ขอก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม ต้องหาอาหารเสริมช่วยใช่ๆๆช่วงนี้เบญก็ ซื้อให้เขาเยอะมากเลยค่ะทุกคนแต่เขาก็ไม่ค่อยกินอีกอะไรเงี้ยเหมือนผู้ใหญ่อะเขาจะมีความคิดที่แบบกินยาเยอะแล้วเดี๋ยวจะเป็นโรคตับไตอะไรเดี๋ยวไตจะพังตับจะพังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ นี่แหละเบญถึงต้องกลับบ้านมาบ่อยๆให้ มาดูเขาหน่อยแล้วก็มาบังคับเขาคือเขาจะฟังเบญไงเขาจะไม่ค่อยฟังน้องชายเท่าไหร่อะไรเงี้ย อืม เผาแม่แล้วหนึ่ง <laughs> เผาแล้วจ้ะ เผาเลย เผาแล้วแม่รู้ตัวไหม แม่ไม่รู้ตัว <laughs> นี่อยู่ไหน อยู่ข้างในนะเนี่ย นี่เขานั่งอยู่ข้างใน นี่กำลังให้แม่บ้านไปซื้อปลามาอยู่ เดี๋ยวจะทำปลาต้มปลาให้เขากิน อืม สุกี้ปลา แล้วเมื่อกี้พอบอกว่าจะทำสุกี้ปลาเริ่มบ่นละ โอ้ยมันจืดอ่ะ นี่น้องพร น้องพรจะบ่นละ โอ้ยแม่อยากกินอย่างอื่นนะ <laughs> แต่ก็บอกไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ต้อง healthy นิดนึง หนักมากๆ กลัวโดนฉีดรอบสายสะดือ เออเนี่ยคือโชคดีมากที่แม่ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ยายเบนอะคือเขามีกรรมพันธุ์มีเชื้ออยู่แล้วอะทุกคน บ้านเบนอะเขาแบบ คือยายเบนอะเป็นเบาหวาน เป็นความดันอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วแม่ก็ยังจะไม่รู้ตัวอีก ก็ยังจะไม่ดูแลตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสืบทอดทายาทไปเลยจ้า น้องพรรับรับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็คือน้องชายเบนนี่แหละ กลัวกลัวเนี่ยก็อ้วนก็ไม่ยอมลดน้ำหนัก ฝากละครเรื่องมณีพยาบาทด้วยนะคะกำลัง on air อยู่นะคะ ใกล้จะจบแล้ว ทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เวลาสองทุ่มยี่สิบค่ะ เสื้อสวยก็คือเสื้อของน้องชาย เอามาใส่ จะว่าไปนะ รอบเนี้ยมาบ้านก็คือไม่เอาเสื้อผ้ามาเลย เอาแต่เครื่องสำอางมาแค่นั้น <laughs> เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเวลามาก็จะยืมชุดของของแฟนน้องใส่ <laughs> เพราะว่าตัวก็พอๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจขนอะไรมาเยอะแยะ หนูชอบดูมากค่ะมณีพยาบาทชอบพี่เล่นขอบคุณนะคะ ชอบผีมุกดาใช่ไหมคะ คุณคุณณัฐลิกา พี่พลอยบอกคนสวยใส่อะไรก็สวยนี่ปากหวาน ได้พี่พลอย เสื้อยืดหนึ่ง เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ และส่วนตัว คือไอ้แบงค์น้องเบนน่ะ มันตัวใหญ่ใช่ไหมมันอ้วน แล้วเบนก็ชอบใส่เสื้อนางตัวใหญ่ๆโค้งๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปจิกเสื้อนางแล้วนางก็จะบ่น บ่นแล้วยังไง อีพี่ก็คือไม่รู้สึกจ้ะ บ่นมาเลยจ้ะ คือเบนกับเบนน่ะ รู้ป่ะเบนกับน้องชายเหมือน เหมือนฟ้ารุ่งกับใต้หล้ามากๆ เบนถึงได้เล่นบทนั้นแบบ feel มากไง เพราะเราเข้าใจในความแบบพี่น้องที่อายุใกล้กันแล้ว feel เพื่อนน่ะ ชอบเวลาอยู่กับพี่นุ่นวรนุชขอบคุณค่ะ ได้เจอพี่นุ่นวอบ้างไหม เขาเพิ่งไปเที่ยวมาค่ะทุกคน แล้วก็พอเขาบินมาถึงได้สองวัน เบนก็บินมาที่นี่ก็ยังไม่ได้ไปหาเขาเลย แต่เมื่อวานเขาเพิ่งทักมาเองว่าอยู่ไหน อยากเห็นผีมุกดาปล่อยพลัง งั้นพี่เบญต้องไปถ่ายคอนเทนต์เล่นสเก็ตกับพี่วอรู้ป่ะเป็นสิ่งเดียวที่เบญไม่สามารถไปทำอะไรกับพี่วอได้คือการเล่นสเก็ตคือพยายามเปิดใจแล้วทุกคนพี่นุ่นน่ะชวนเบญแทบจะทุกครั้งจนหลังๆคือเขาไม่ชวนแล้วเพราะนี่แบบปฏิเสธตลอดคือเราเปิดใจแล้วประมาณ สามสี่ รอบในการเล่น แต่มันไม่ได้ทุกคนคือหรือหรือขาเบญใหญ่ก็ไม่รู้อ่ะเบญรู้สึกว่ามัน มันไม่สามารถทำได้อ่ะมันกลัวลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ย ปวดหลังอ่ะปวดคอปวดแบบ ปวดแบบหันไม่ได้ทุกคนทำไงดี เดี๋ยวต้องไปฝังเข็ม นี่ฝุ่นนะเนี่ย เริ่มเจ็บคอแล้วนะเนี่ย ชอบบททอรุ้งที่สุด <laughs> ฟ้ารุ่งหรือเปล่าคะ คือเพื่อนฉันปวดคอมากเลยอะฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไร อยากให้ทุกวันเป็นวันจันทร์อังคารอยากดูมณีพยาบาล <laughs> ชอบมุกดาที่สุดขอบคุณค่ะ ชอบดูหัวใจศิลามากขอบคุณค่ะคุณเบนซ์ขอบคุณค่ะ อยากดูมุกดาต่อไปปวดคอนอนตกหมอนใช่น่าจะนอนตกหมอนเออมันแล้วนอนตกหมอนพูดอะไรของฉันเนี่ย แล้วมันก็เนี่ยพอมันหันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยทุกคนมันเจ็บจี๊ดอะ มันเจ็บจี๊ดอะ เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพจะไปฝังเข็มอยู่ ทำไมพี่เบญพูดเหนือเก่งจังก็เบญเป็นคนเหนือเจ้าเบญเป็นคนละปูนเจียงใหม่ เบญเป็นลูกครึ่งแม่เป็นคนละปูนป่อเป็นคนเจียงใหม่เจ้าเอ้ยบ่ใช่ป่อเป็นคนละปูนแม่เป็นคนเจียงใหม่ ก็เลยอู้เมืองแหลวแรดเอกะ เพราะว่าเป็นคนเมืองตั้งแต่เกิด คุณเบญอยู่ไหนคะตอนนี้อยู่บ้านละปูนเจ้า กับบ้านละปูนปิกบ้านเจ้า ที่สุด สุดที่รักละครสนุกมากขอบคุณค่ะ กินข้าวแรงตัวกันเจ้าจอผักกาดอู้อยากกินจอผักกาดขนาดเหมาะนี่นี่มักขนาด แต่ มันมีใครแย่งกินน่ะ อุ๊ยแม่บ้านมาแล้วต้องไปทำกับข้าวให้คุณแม่กินแล้ว ทุกคนเราต้องไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่หิวข้าวแล้วเดี๋ยวนางจะหงุดหงิด เราต้องไปแยกกับข้าวให้คุณแม่กินนะเจ้า น้องพรต้องกินข้าวแล้วนะเจ้า เอาละค่ะทุกคน จะไปแล้วนะคะ ต้องไปทำอาหารให้คุณแม่กินแล้วบาย เจอกันค่ะทุกคน